หลายคนไม่รู้นะว่าประชาชนอเมริกันเนี่ยนะฮะไม่มีสิทธิ์ในการถือทองคำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสาม จนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เงินเฟ้อไม่ใช่คดีอาญาแต่กลายเป็นว่าการมีทองคำอยู่ในมือเป็นคดีอาญาซะอย่างนั้น ทองคำที่เขายึดจากประชาชนทั้งหมดเนี่ยมันเยอะมากมายมหาศาลเลยจะเอาไปเก็บที่ไหนเขาเลยต้องสร้างคลังอันนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บทองคำที่ยึดจากประชาชนมา ความสำคัญของ Fort Knox เลยเนี่ยนะต้องบอกว่ามันเป็นคลังที่สร้างขึ้นกลางค่ายทหารนะ กลางกลางกองทัพนะครับในในสหรัฐอเมริกาจะเล่าให้ผู้ฟังฟังนิดนึงถึงประวัติศาสตร์ของ Fort Knox นะฮะว่าความสำคัญของมันคืออะไร แต่ว่าก็มีกฎหมายที่ค้ำเอาไว้ว่าไม่ให้แลกคืนไปจนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งมาถึงตอนนั้นเนี่ยก็มีการปล่อยให้ราคาทองคำกับดอลลาร์มัน float จากกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆคือปล้นทองคำจากประชาชนดื้อๆเลยให้ดอลลาร์ไปแล้วทำให้ดอลลาร์เสื่อมค่าเราต้องเข้าใจอีกว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง Fort Knox ก็ใช้เป็นที่เก็บทองคำจากประเทศอื่นด้วยดังนั้นนอกเหนือจากทองคำของประชาชนละทองคำที่ปล้นมาจากทุกประเทศที่แพ้สงครามเนี่ยเข้าไปเก็บอยู่ในเนี่ยนะก็ขอดูไม่ให้ดูนะไม่เคยให้ใครดูเลย
We are also going to Fort Knox. I'm gonna go with Elon.
Zero Hedge เนี่ยก็ได้ทวีตขึ้นมาแท็ก Elon Musk ว่าแบบเฮ้ยจะตรวจทองคำใน Fort Knox ไหมนะฮะมันไม่เคยมีการตรวจมาเป็นเวลาโอ้โหตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสี่ ใช่ไหมนะฮะจนถึงปัจจุบัน ซึ่ง Elon Musk ก็บอกว่าเขาตรวจกันทุกปีไม่ใช่เหรอเขาบอกเปล่าไม่เคยมีการตรวจเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตรวจไหมซึ่งมัสก์ก็ดันตอบว่าเออ เราตรวจกันดีกว่า
อาจจะยังขอแตะประเด็นที่อเมริกาเรื่องของตรวจทองที่ Fort Knox นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เริ่มมาจากคนที่ไปถามอีลอน
อืม
มัสก์นะคะ แล้วก็อีลอน มัสก์ก็มีไอเดียเรื่องนี้นะคะ คุณทรัมป์ก็ confirm กับสื่อว่าก็คงจะต้องมีการตรวจสอบนะทองคำที่ Fort Knox นะคะยังคงมีอยู่หรือเปล่านะคะ เพื่อให้ชัวร์เพื่อให้มั่นใจต้อง audit เพราะว่าไม่ได้ audit มาแล้ว ห้าสิบ ปีนะคะ มันก็เริ่มมีดีเบตว่า หรือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับแนวทางที่ต้องการให้ Bitcoin มาเป็นทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์นะคะ เพราะว่าทองคำก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการตรวจสอบเชิงกายภาพ ต้องบริหารจัดการต้องจัดเก็บรักษานะคะ อาจารย์ตั้ม มองเคสนี้ยังไงก่อนนะคะ ตรวจทองที่ Fort Knox เนี่ยมันมีความสั่นสะเทือนกับโลกสินทรัพย์การเงินขนาดไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งความน่าเชื่อถือของทองคำซึ่งก็ถือว่าเป็น asset ที่ได้รับความน่าเชื่อถือมาเป็นพันๆปี แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่ตัว asset แหละ มันเป็นปัญหาที่ตอนนี้ความน่าเชื่อถือของคนเก็บ
ผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ แล้วก็ ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับอันนี้เรียกว่าคอขาดบาดตายเลยแต่สำหรับคนที่สามารถรอดพ้นการลอบสังหารมาได้สี่ครั้งนี้ก็ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะทำได้ <laughs> นะฮะ คนที่ถามคือ Zero Hedge เนาะนะฮะซึ่งก็ถ้าใครยังไม่รู้จักนะก็เป็นสำนักข่าวที่ผมชอบติดตามมากๆนะครับอาจจะมีข่าวแบบว่าเบียวๆบ้างแต่ว่าเรียกว่ามีหลายอย่างที่ไม่ได้อยู่ใน
ค่ะ
mainstream media นะแล้วก็เป็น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 การนำเสนอแบบกล้าตั้งคำถามนะครับ
ค่ะ
Zero Hedge เนี่ยก็ได้ทวีตขึ้นมาแท็ก Elon Musk ว่าแบบเฮ้ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อจะตรวจทองคำใน Fort Knox ไหมนะฮะมันไม่เคยมีการตรวจมาเป็นเวลาโอ้โหตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสามสี่ใช่ไหมนะฮะจนถึงปัจจุบัน อ่าซึ่ง Elon Musk ก็บอกว่าเขาตรวจกันทุกปีไม่ใช่เหรอเขาบอกเปล่าไม่เคยมีการตรวจเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตรวจไหมซึ่งมัสก็ดันตอบว่าเออ เราตรวจกันดีกว่านะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโอ้มันมีอุปสรรคตามมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับมัสก็มันออกด้วยความที่เป็นคนทำอะไรก็พูดไปทำไปเนาะก็จะออกมาเล่าว่าเนี่ยขอเข้าไปตรวจเขาบอกว่าห้ามเข้า อ่านะคนนู้นคนนี้ขอเข้าไปเขาบอกห้ามเข้านะทำไมถึงห้ามเข้าเป็นประธานาธิบดีก็ยังเข้าไม่ได้ก็บอกห้ามเข้าก็แค่นั้นจบ นะฮะซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะสามารถเข้าไปตรวจได้ไหมว่าในนั้นมีจริงๆแล้วมีทองคำหรือเปล่าแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอาจจะเล่าให้ผู้ฟังฟังนิดนึงถึงประวัติศาสตร์ของ Fort Knox นะฮะ ว่าว่าความสำคัญของมันคืออะไร นะ ความสำคัญของ Fort Knox เลยเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นคลังที่สร้างขึ้นกลางค่ายทหารนะกลางกลางกองทัพนะครับในในสหรัฐอเมริกาขึ้นมาในช่วงประมาณปีหนึ่งเก้าสามสามนะฮะ เพื่อวัตถุประสงค์เดียวเลยในตอนนั้นคือตอนนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าที่ผมมักจะพูดเรื่อยๆว่าเป็นการโบยแพะให้ทองคำนะฮะในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจฝืดเคืองใช่ไหม The Great Depression นะครับผู้คนบอกว่าเก็บออมทองคำแล้วไม่เอาเงินมาใช้เนี่ยนะฮะทำให้เศรษฐกิจไม่เดินก็รัฐบาลออกกฎหมายนะครับเป็น Executive Order หกหนึ่งศูนย์สองนะฮะซึ่งตัวเลขนี้ชาว Bitcoin จะจะคุ้นเคยกันดีเพราะมันจะเป็นตัวเลขกลับด้านกันของการปรับขนาดบล็อกนะฮะ anyway อ่ะ Executive Order หกหนึ่งศูนย์สองเนี่ยบอกว่าประชาชนทุกคนที่มีทองคำต้องเอาทองคำมาคืนให้รัฐนะครับใครที่ถือทองคำมีความผิดทางอาญา หลายคนไม่รู้นะว่าประชาชนอเมริกันเนี่ยนะฮะไม่มีสิทธิ์ในการถือทองคำตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสามสามจนถึงปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะฮะ การถือทองคำเป็นความผิดทางอาญานะเงินเฟ้อไม่ใช่คดีอาญาแต่กลายเป็นว่าการมีเจ้ามีทองคำอยู่ในเอ่ออยู่ในมือเป็นคดีอาญาซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเอ่อทองคำที่เขายึดจากประชาชนทั้งหมดเนี่ยมันเยอะมากมายมหาศาลเลยจะเอาไปเก็บที่ไหนเขาเลยต้องสร้างคลังอันนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บทองคำที่ยึดจากประชาชนมานะฮะยึดมาเนี่ยให้ดอลลาร์ไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพอเศรษฐกิจมันดีขึ้นเอาดอลลาร์มาแลกทองคำคืนได้ แต่ว่าก็มีกฎหมายที่ค้ำเอาไว้ว่าไม่ให้แลกคืนไปจนถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ซึ่งมาถึงตอนนั้นเนี่ยก็มีการปล่อยให้ราคาทองคำกับดอลลาร์มัน float จากกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆคือปล้นทองคำจากประชาชนดื้อๆเลยให้ดอลลาร์ไปแล้วทำให้ดอลลาร์เสื่อมค่านะคราวนี้ เอาไปเก็บไว้เนี่ยนะฮะแล้วยังไงต่อก็มีการตั้งคำถามเนี่ยว่าเราก็ต้องอยากรู้สิว่าทองคำเราทองคำของประชาชนนะไม่ใช่ทองคำของรัฐที่รัฐเอาไปเงินไปซื้อมานะทองคำที่อยู่ดีเขายึดจากประชาชนดื้อๆนะยังอยู่ดีหรือเปล่าก็มีการเอาทีวีนะฮะมีนักข่าวเข้าไปตรวจ ครั้งเดียวเลยนะฮะที่มีการตรวจสอบเนี่ยในช่วงปี ห้าสิบ ผมจำไม่ได้นะปี หนึ่ง หนึ่งเก้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ อะไรแถวๆนั้นนะฮะก็มีการเข้าไปตรวจสอบก็มีช่องทีวีเป็นทีวีขาวดำนะเปิดประตูวอลเข้ามาเป็นประตูใหญ่ๆเปิดเอ๊ะออกมาแล้วก็มองเข้าไปถ่ายแล้วก็เป็นกล้องแพนปุ๊บเห็นทองคำขาวดำด้วยไม่รู้ทองหรือเปล่า นะ แค่นั้น แค่นั้นเลย แล้วบอกว่านั่นคือการ audit แล้วประเด็นคือวอลมันมีเป็นร้อยๆวอลนะเปิดแค่วอลเดียวนะฮะห้านาทีแล้วบอกนั่นคือการ audit แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่เคยมีการ audit อีกเลย มาจนถึงทุกวันนี้นะครับประเทศต่างๆมาขอเบิกทองคำคืนนะเราต้องมองว่าเราต้องเข้าใจอีกว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง Fort Knox ก็ใช้เป็นที่เก็บทองคำจากประเทศอื่นด้วยที่เขาไปยึดมาผ่านการตั้งระบบอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ อย่างอย่าง ดับเบิลยู ที โอ อะไรพวกนี้ขึ้นมาที่ทำให้ประเทศที่เข้าเป็นสมาชิกต้องเอาทองคำมาฝากที่สหรัฐดังนั้นนอกเหนือจากทองคำของประชาชนละทองคำที่ปล้นมาจากทุกประเทศที่แพ้สงครามเนี่ยเข้าไปเก็บอยู่ในเนี่ยนะก็ขอดูไม่ให้ดูนะไม่เคยให้ใครดูเลยนะครับฝรั่งเศสเป็นประเทศเดียวที่รู้สึกถอนออกไปสำเร็จถอดทันเวลาตอนนั้นนะด้วยการเอากองทัพเรือไปปิดปากอ่าวสหรัฐเราก็สามารถถอนทองคำตัวเองออกไปได้ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จะยกเลิกความสามารถในการถอนดอลลาร์เป็นทองคำโดยสิ้นเชิงไปเลยป้องกันไม่ให้ประเทศอื่นมาถอนตาม แล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่าในนั้นมีทองคำอยู่หรือเปล่าไม่เคยมีการตรวจสอบ ดังนั้น ทองคำที่ควรจะเป็นสินทรัพย์ที่ อยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่แบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็หวังว่าในคลังของสหรัฐนะซึ่งเป็นผู้ผลิตเงินซึ่งเป็น global reserve currency เงินที่ทุกประเทศทุกสกุลเงินใช้เป็นสินทรัพย์สำรอง ในการสร้างสกุลเงินของแต่ละประเทศ มันควรที่จะมีสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์จริงๆอย่างเช่นทองคำนะฮะที่มี proof of work ตรวจสอบได้จับต้องได้เนี่ยอยู่ในมือจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เรามีมาตลอด เกือบร้อยปีเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความเชื่อเลยนะฮะแล้วไม่เคยมีใครเข้าไปตรวจสอบในนี้ได้เพราะฉะนั้นการบอกว่าจะไปตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องขำๆอันนี้เรื่องใหญ่มากเพราะว่านี่คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดในด้านการลงทุนของผู้คนตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณปู่ผมมาจนถึงปัจจุบันใช่ไหมเราเบสเอ่อเขาเรียกว่า thesis ในการลงทุนคืออะไรคือ Fort Knox ไม่มีเงินไม่มีทองนะฮะทองคำมีค่าทองคำเป็น store value ได้เพราะฉะนั้นเราลงทุนในทองคำเราลงทุนในสิ่งที่เขา inflate ไม่ได้เราลงทุนในที่ดินเงินมัน inflate ได้มันเสื่อมค่าเราไม่เก็บเงินนี่คือสิ่งที่นักลงทุนทั้งหลายไม่ว่ากี่ generation ก็มองมา ไม่มีใครเคยรู้ว่าในนี้มีทองคำจริงหรือเปล่านะฮะแล้วเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีเพราะถ้าเอาตรงๆถ้ามันมี เราก็ควรจะได้รู้ว่ามันมีเพราะการบอกว่ามีอยู่เท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความมั่นคงและความเชื่อมั่นใน ยู เอส ดอลลาร์มันสูงขึ้นเท่านั้น มันไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่มีการ audit ไม่มีการบอกหรืออย่างน้อยไม่มีการพยายามแซงว่ามีการ audit แล้วมีตัวเลขโกหกออกมาก็ยังดีนะฮะให้เราสามารถจับโกหกได้ไม่มีอะไรเลยเงียบสนิท เรื่องการเงียบสนิทเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทั่วโลก คิดตรงกันแหละว่า อย่างน้อยที่สุดก็คือมีไม่เต็มจำนวนที่ควรจะมี มันต้องมีการขโมยออกไปทำอย่างอื่นบ้างแหละนะฮะเอาไปปล่อยทำอย่างอื่นบ้างแหละไปแทรกแซงการเมืองประเทศต่างๆไปสนับสนุนสงครามไปอะไรต่ออะไรในนั้นมีทองคำอยู่จริงหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ เรียกว่าทั่วโลกก็จับตาดูนะฮะว่าการตรวจสอบ Fort Knox เนี่ยนะฮะผลจะเป็นยังไงแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าอีลอน มัสก์เขาคิดดีหรือเปล่าตอนที่เขาตอบว่าตรวจสอบสิเพราะว่าถ้าเรามานั่งคิดถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ ถ้าตรวจสอบแล้วมีทองคำจริงตามที่ควรจะมีตรวจสอบแล้วมีน้อยกว่าตรวจสอบแล้วไม่มีผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะมันก็ต้องตั้งคำถามว่าถ้าสมมติเข้าไปแล้วแบบ มันไม่มีอะไรเลยเหมือนที่มัสเพิ่งโพสต์ไปว่าแบบเดินเข้าไปแล้วเป็นโกดังโล่งๆเลย คนก็อาจจะสะใจว่าเนี่ยรัฐบาลโกหกอ่านะฮะรัฐมันเลวใช่ไหมนะโกหกหลอกลวงผู้คนมาทั่วโลกเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ ยู เอส ดอลลาร์และสหรัฐอเมริกาล่ะเมื่อผู้คนรู้ว่าทรัพย์สินที่เคย อยู่ในมือของเขาที่ควรจะเป็นทรัพย์สินที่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 เขาถือไว้ไม่ใช่ค้ำประกันแต่อย่างน้อยก็สามารถใช้ในการพยุงค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ให้มันมีค่าได้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริง ยู เอส ดอลลาร์ก็ต้องร่วงนะฮะก็น่าจะไม่เหลือซากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเมื่อความจริงออกมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเอ่อก็ แต่ว่ามัสก็บอกว่าจัดไลฟ์เลยดีกว่านะเพราะนั้นได้ไม่ต้องคิดไงใช่ไหมเรารู้ไปพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเพราะจริงๆมองในอีกมุมหนึ่งก็คือแม้กระทั่งทรัมป์หรือมัสเองก็เป็นก็เป็นเหยื่อของของ scam อันนี้เหมือนกันถ้ามันไม่มีทองคำอยู่จริงแล้วถ้ามันมีทองคำอยู่จริงล่ะก็ดีไง นะฮะแต่การตรวจสอบว่าทองคำอยู่จริงหรือไม่อยู่จริงอีกเนี่ยก็เป็นอีก challenge หนึ่งที่ ยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะเพราะว่า เราคุณกีตาร์จะตรวจสอบทองคำได้ยังไงครับว่ามันเป็นทองคำจริงหรือเปล่า ถูกไหมแล้วคำว่าทองคำใน Fort Knox เนี่ยมันไม่ใช่แบบ เอ่อ สร้อยทองหนึ่งเส้นนะฮะหรือทองคำแท่งหนึ่งแท่งอ่ะ มันคือโกดังแบบลูกหูลูกตานะฮะทองคำไม่รู้กี่ตันต่อกี่ตันนะฮะเต็มไปหมดเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าทองคำทุกแท่งในนั้นเนี่ย เป็นของจริง นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า ไม่ใช่ว่าตอนนี้ที่บอกว่าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วอ่ะกำลังแบบว่านั่งระบายสีแท่งทังสเตนกันด้วยสีทองอะไรเงี้ยแปะทองคำเปลวกันอยู่ว่าว่าเดี๋ยวรอวันมาตรวจปุ๊บนี่ไงทองคำอะไรเงี้ยนะฮะ มันยากมากเลยนะคือมันก็มีวิธีการตรวจหลายอย่างนะฮะเราจะตรวจด้วยความเช็คความถ่วงจำเพาะก็ได้แต่การเช็คด้วยความถ่วงจำเพาะเนี่ยก็จะไม่ทำให้เราก็จะจะไม่สามารถแยกแยะทังสเตนจากทองคำได้เพราะมันใกล้กันมาก การตรวจด้วยพวกแบบสเปกโทรมิเตอร์ทั้งหลายนะการตรวจผิวที่เราเรียกว่าเอ็กซเรย์ทองมันไม่ได้เอ็กซเรย์เนี่ยนะมันก็ตรวจได้แค่ผิวว่าที่ผิวเนี่ยเป็นทองคำจริงหรือเปล่า ใช่ไหมฮะการไปพยายามสแกนภายในเนี่ยนะก็ได้แค่ว่าข้างในมันกลวงไหมแต่ว่าถ้าหลักๆเลยที่เขาทำกันก็คือการผสมทังสเตนเข้าไปในเนื้อทองคำมีการผสมหลายแบบหลอมผสมรวมกันหรือว่ายัดไส้ไว้ข้างในแล้วข้างนอกเนี่ยเป็น plate ทองคำหนาๆเนี่ยอันเนี้ยวิธีเดียวที่จะตรวจสอบได้คือต้องหลอมใหม่ นะซึ่งมหกรรมการหลอมทองคำทั้ง Fort Knox แล้วขึ้นเป็นแท่งทองคำใหม่เนี่ย ผมว่ามันมันเป็น มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาจะมาบอกก็ได้ว่าทำไมเขาไม่ audit เพราะว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายมากเกินไปอะไรเงี้ยผมก็มองนะนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นเป็นความแบบว่าโง่โดยสุจริตอะไรอย่างนี้แต่ว่านั่นเป็นวิธีเดียวนะที่เราจะมั่นใจได้เพราะอย่าลืมตอนที่เยอรมันเอาทองคำจากอเมริกากลับไปได้ส่วนหนึ่งนะหรือตอนที่ฝรั่งเศสเอากลับไปได้สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรคือเอาไปหลอมขึ้นแท่งใหม่หมด เพราะเขาก็ไม่เชื่อฮะว่าที่ขนไปจากคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเอาทองจริงมาให้เปล่าวะหรือว่ามันยัดทังสเตนมาข้างในนะฮะมันตรวจสอบไม่ได้มันไม่มีทางรู้เลยนอกเหนือจากจะไปหลอมซึ่งมันใช้ต้นทุนและใช้เวลาในการหลอมสูงมาก นะฮะ อ่า แล้วอันเนี้ยที่เราทิ้งไว้ตอนแรกคือจะบอกว่า ไม่ว่าจะเจอว่ามีทองหรือไม่มีทองนะฮะ อ่าจริงๆ address อันหนึ่งก่อนที่เราคุยกันก่อนเข้ารายการก็ได้พอดีมันมีผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันที่มีโพสต์บอกว่าผมไปบอกว่าราคาทองจะร่วงหลังจากมีการตรวจเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องบอกว่า คำถามตอนนั้นมันเป็นคำถามว่ามันจะสามารถร่วงได้ไหมซึ่งก็ต้องบอกว่ามันสามารถร่วงได้ผมผมพูดประมาณว่ามันสามารถเหวี่ยงได้เพราะว่าถ้าเราไม่เจอหรือแม้กระทั่งเรา กรณีเดียวที่อาจจะไม่เหวี่ยงคือถ้าเราเจอว่ามีทองคำเต็มจำนวน นะฮะแต่ถ้าเราไม่เจอเนี่ยนะฮะซึ่งโดย fundamental เราก็ต้องคิดแหละว่าถ้าไม่เจอทองคำเนี่ยแปลว่าคนก็ต้องแห่ไปซื้อทองคำดิเพราะเดี๋ยวดอลลาร์จะถูกโยนทิ้งอ่าทองคำจะต้องขึ้นนะฮะแต่แค่จะเตือนเฉยๆว่าในตลาดอะความเขาเรียกว่าความผันผวนความอลหม่านมันวิ่งได้หมดทุกทิศทุกทาง นะฮะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงในระยะสั้นในระยะสั้นเรารู้อย่างเดียวคือมันจะมีความผันผวนสูงขึ้น volatility มันจะสไปค์เลยนะฮะซึ่งมันอาจจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในช่วงเวลาสั้นๆเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีอยู่จริงล่ะนะคนก็น่าที่จะเริ่มทิ้งดอลลาร์ไปหาทองคำกันมากขึ้นมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับอันนี้คือระยะยาวเพราะนั้นเราต้องแยกผลระยะสั้นกับผลระยะยาว แต่ที่จะพูดต่อไปคือ เนี่ยคือปัญหาของทองคำฮะนี่คือปัญหาที่ทำให้ทุกวันนี้โลกอยู่ภายใต้ระบบเงิน fiat เพราะทองคำมันขนย้ายยากมันเก็บรักษายากและมันตรวจสอบยาก ถึงแม้ว่ามันสามารถขนย้ายได้ง่ายเมื่อเทียบกับเงินอื่นๆในอดีตนะตรวจสอบได้ง่ายกว่าเงินอื่นๆในอดีตแต่ในวันนี้มันยากแล้วเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราใช้อยู่ นะครับ เอ่อจริงๆเดี๋ยวนะผมแชร์หน้าจอนี้นิดนึงเนี่ยมันก็เลยมีอย่างเงี้ยนะครับที่ผมมองว่า นี่คือสิ่งที่ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือ Bitcoin Reserve ของเอลซัลวาดอร์ เราไม่ต้องมานั่งรอฮะว่ากี่ร้อยปีจะมีการ audit สักครั้งหนึ่ง